สวัสดีครับ Purim Pro Shop นะครับ วันนี้มาเสนอนะฮะล้อแท้ enkei Racing นะฮะเป็นแมงมุมนะฮะเป็นขอบ สิบแปด นะครับ กว้าง เก้า ออฟ สามห้าสี่ วงนะครับผม เก็บสีใหม่นะครับ ฝาแท้นะ หยอดสีเองนะ อันเนี้ย <laughs> อาจจะไม่ได้สวยอะไรขนาดนั้นนะครับ หยอดสีก็ประมาณนี้นะ กว้างเก้าสี่วงนะครับ ไม่มีซ่อมนะครับทำสีใหม่อย่างเดียวนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวก็ไม่มีอะไร มันทำสีใหม่หมดเลยนะครับ ไม่มีซ่อมแน่นอนนะครับ เป็นขอบ สิบแปด กว้าง เก้า ออฟ สามสิบห้า ห้าร้อยสิบสี่ ฝาครบนะฮะ อย่างที่บอกกว้าง เก้า ตัวนี้เป็น เอ็น ที ศูนย์ สาม นะครับผมนะ ขอบไม่มีทำอะไรทั้งสิ้นนะฮะ สันสังเกตสันตรงนี้เนาะโอเค ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด หก สาม สอง สาม สอง นะครับผม ขอบคุณมากครับ